One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Hello Hello นะคะ Hello everyone welcome to Lifestyle by Bai Buriram นะคะ Today come to cooking again. I will make a Thai Isan food นะคะ We call is a, a beef แกงอ่อมนะคะเพื่อน <laughs> มาค่ะเพื่อน พี่พายจะมาทำอ่อมเนื้อนะคะ แกงอ่อมเนื้อนะคะเพื่อนใส่ผักมันทุกมีทุกอย่างจัดเลยนะคะเพื่อนนี่นะคะมะละกอเหลือนิดนึงนะคะเพื่อนพี่ใบก็จะเอามาแกงอ่อมนะคะนี่นะคะเนื้อนะคะ นี่ก็เป็นอ่านผัก บล็อกช้อยนะคะเพื่อนเนาะก็เป็นอ่า กวางตุ้งญี่ปุ่นนะเพื่อนนี่ก็ผักในสวนนะคะ เป็นผักกาด ผักกาดเขียวนะคะ แล้วก็ผักชีแล้วก็ต้นหอมนะคะเพื่อนๆนี่เนาะ พริกเราก็ตำไว้เรียบร้อยนะคะหยาบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมา จัดกันเลยนะคะ Let's start นะคะ นี่เนาะเพื่อน เราจะทำหม้อใหญ่นะเพราะว่าผักเรามันเยอะนะคะเพื่อน เปิดไฟเลยนะคะ เปิดไฟเตาใหญ่เลยนะคะเพื่อน มานะคะ ใส่น้ำมันนิดนึงเนาะเพื่อนพี่ใบจะมากิอาเจียว พริกแกงนิดนึงนะคะเพื่อนสูตรไผ่ก็สูตรไผ่เดินเพื่อนเราทำกินแต่ละครอบครัวกินไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนพี่ใบชอบเจียว หอมเจียวกระเทียมก่อนนะคะเพื่อน พี่ใบชอบเจียวกระเทียมก่อนนะคะ กินไม่เหมือนกันเนาะพี่น้อง น้ำมันร้อน ตำไม่ชอบตำแหลกเนาะเพื่อนตำหยาบ อ่า เป็นอันหอมแขกเนาะเพื่อนหอมแขกแล้วก็ กระเทียมนะคะ ที่อยู่ในนี้นะคะ หอมแขกกระเทียมพริกนะคะ เป็นพริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่เนาะเพื่อน นี่เนาะ มักไข่มักมันนะคะเพื่อนเราชอบ ชอบใครชอบมันนะคะสไตล์ สไตล์ใครสไตล์มันนะคะสไตล์ Bai Buriram จัดให้นะคะสไตล์นี่แหละค่ะอีสานของแท้นะคะ อีสานล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่อยก็จะมา อ่าลวนพริกนิดนึงเนาะเพราะมันมีพริกมีกระเทียมในนี้นะเพื่อนเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมจักหน่อยนะคะเพื่อน นี่ก็ข่านั่นเพื่อนใส่ลงไปเลยนะคะเจียวให้มันหอมนะคะ เจียวให้มันหอมข่าตะไคร้นะเพื่อนใส่ไปนะคะ ให้มันหอมน้ำมันนิดนึงนะเพื่อน นี่เนาะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปนะคะนี่นอนเพื่อนเมื่อพริกเราได้ที่เราเราใส่เนื้อลงไปรวนนิดเลยนะคะเพื่อนเนาะ เนื้อก็จะเป็นเนื้อติดมันนิดนึงนะคะเพื่อน เนื้อเราเป็นเนื้อติดมันนิดนึงเนาะเพราะว่าแกงอ่อมใช้เนื้อติดมันนิดนึงนะคะเพื่อนรสชาติมันจะ ใช่เลยนะคะใช่เลยนะคะเพื่อนมันจะหอมนะคะ รวนให้มันเข้ากับพริกกับเกลือหน่อยนะคะ ชอบ ใครชอบอย่างนี้นะคะจัดไปนะคะเพื่อน อืม เดี๋ยวพี่ไปจะ ปิดฝานิดนึงรวนเนื้อแป๊บหนึ่งนะคะนั่นเพื่อนเนื้อเราก็รวนได้ อ่านิดนึงแล้วนอนเพื่อนเราก็มาเอาผัดบางส่วนลงไปผัดเลยนะคะเพื่อนนี้เนาะ ก็มะละกอนะคะเพื่อนมีมะละกอแล้วก็ถั่วลันเตาเพื่อน พี่ไปแกงหม้อใหญ่พี่ไปกินคนเดียวนะเพื่อนแต่ว่ากินหลายวันนะคะเพื่อนเออ ผัดอ่าผักให้มันแบบว่า อ่าเข้าน้ำมันนิดนึงเนาะเพื่อนมันจะทำให้การทำอาหารเนี่ยมันหอมเนาะเพื่อนมันได้กลิ่นน้ำมันแล้วก็กลิ่นหอมกลิ่นกระเทียมเนาะเพื่อน เออนี่สูตรสูตร Bai Buriram นะคะเพื่อนแต่สูตรคนอื่นไม่รู้เป็นอย่างไรนะคะเพื่อนค่อยมักกินแบบนี้มานานแล้วนะคะเพื่อนนี่ก็ใส่ตัว อ่าอ่าตัวบล็อกช้อยเลยนะคะเพื่อนนี่เป็นอันผักกาดด้วยนะคะผักกาดเขียวนะคะเพื่อนพี่ใบทำชิ้นใหญ่นิดนึงไม่เป็นไรเพราะพวกนี้พี่ใบชอบอัน ทำให้ผักมันอันเละๆนั่นเพื่อนมันอร่อยนั่นเพื่อน ผักให้ผักมันเละๆนั่นปะ นี่ดอกแคของเราในสวนเองนั่นเพื่อน เรากินมีชอบผักอะไรนะคะมีผักกิน ใส่ไปเลยนะคะผักเราเยอะนะเพื่อนเห็นปะ ชิ้นมันใหญ่เราก็หักหน่อยนะคะ กวางตุ้ง เจียวให้มันมีกลิ่นน้ำมันติดนึงนะแล้วก็ถึงได้เติมน้ำน่นเพื่อนอืม ดอกแคนะคะ ใส่ผักเป็นสวนเลยเพื่อนใส่แกงหม้อใหญ่นะคะกินหลายวันนั่นเพื่อนเห็น เนาะ ไม่ได้กินวันเดียวเด้อพี่น้อง มันก็แซ่บโพดโพนะคะ แล้วก็จะอร่อยโพดโพมะโมมะแตงนะคะ เนาะพี่น้องเอ้ยนะคะ นี่เนาะเรามาลวนให้มัน เข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนนะคะเพื่อน ไปใส่ทุกอย่างที่มีนะเพื่อนผักในสวนเนี่ยมันแตกออกมาพี่ก็เก็บมาล้างให้หมดเลยนะคะแล้วก็ใส่ไปนะเพื่อน ผักสดในสวนนะทำอะไรก็อร่อยเพื่อนมันไม่ใช่ผักค้างคืนเราเก็บมาเราก็มาล้างล้างล้าง ให้ดีนะเพื่อนล้างทุกอย่างนะเพื่อนผักนะอืม ปิดฝานิดนึงนะคะเพื่อนเพื่อให้มันเข้าน้ำมันนะคะ นี่เนาะเพื่อนเมื่อพี่ใบปิดฝาไว้สักพักแล้วนะคะนี่นะคะ ผักเราเริ่มนิ่มนิดนึงนะเพื่อนพี่ใบก็จะมาปรุงนะ พี่น้องครับสูตรไผ่สูตรไผ่ด้วยพี่น้องชอบแบบไหนจัดจัดไปแบบนั้นนะคะนี่เนาะอันผงนัวนะคะเพื่อนเนาะ ใครชอบมากใส่ชอบเยอะใส่เยอะนะคะนี่ก็ใส่ประมาณนี้นิดนึงนะคะเพื่อน ไม่ถึงกับเยอะมากนะคะเดี๋ยวหัว ล้นนะคะเพื่อนเนาะแค่นี้ก็ผงน้อยนะคะ อันข้าวคั่วนั่นเพื่อนนี่เนาะ ข้าวคืออ่าข้าวคั่วนะคะ จะหมดแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวพี่ใบก็ ใส่หมดนี่เลยน้องเพื่อนมันมีไม่ไม่เยอะนะคะ คั่วใหม่นะคะเราคั่วเองนะคะข้าวคั่วนี่นะพี่น้อง พี่ใบคั่วเองนะข้าวคั่วน่ะ อืม คนแน่จักน้อยนะเพื่อนใส่น้ำน้อยนะคะเนาะเพราะว่าเป็น ออมที่ใส่น้ำคลุกคลิกน้องเพื่อนไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ <coughs> นี่นะคะน้ำปลาร้านะคะ ขาดไม่ได้นะคะแกงอ่อมนะคะต้องใส่น้ำปลาร้านะคะ ชอบปลาร้าเยอะนะคะจัดนะคะเพื่อนเนาะพี่ใบชอบพอสมควรนั่นเพื่อนปลาร้าน่ะเอออันนี้เป็นอันที่อ่าอ่าทีสปูนนะคะช้อนกาแฟนอนเพื่อนไม่ใช่อ่าช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนนี่เนาะ เราก็กะว่าพอสมควรนะคะเพื่อนกะว่า เราชอบแบบนี้นั่นเพื่อนเออ นี่เนาะ อุ้ยลืมใส่ใบมะกรูดนั่นเพื่อน นี่เนาะ ที่ใบมีใบมะกรูดอยู่เนาะอันนี้มันเป็นใบมะกรูดที่แช่ ช่องฟิตนอนเพื่อนมันเลยอัน คล้ำนิดนึงเนาะใส่แบบนี้เลยไม่ต้องฉีกก็ได้ เออใส่ไปเลย ไม่ต้องฉีกนั่นเพื่อน นี่เนาะ ตอนที่ตำพริกแกงอ่ะใส่เกลือไปแล้วนั่นเพื่อนไม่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 ทราบว่ามันจะเค็มไหมนั่นเพื่อนเออ เราเพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าเยอะด้วยเพื่อนเออ นี่เนาะเพื่อนๆนี่นะคะออมเราก็ ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนนี่เนาะ ดูนะดูนะนี่นะพี่น้อง ให้ดูหน้าตาชัดๆนี่เห็นปะ น่ากินมากเพื่อนหอมหอมหอมนะคะเดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟกันเลยนะคะเพื่อนก็ กินคนเดียวนะคะเออเพื่อนตักไปถ้วยหนึ่งเลยนะคะ นี่เนาะ นี่นะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะข้าวกล้องนะเพื่อนพี่ใบหุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะข้าวกล้องนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตักเสิร์ฟเลยนะคะนี่เนาะ จริงๆมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเพื่อนพอผักมันลงมันก็ไม่เยอะนะคะเพื่อนนี่นะ เนื้อโรยหน้านิดนึงนะเพื่อนนี่ จัดให้นะคะ ปิดไฟเลยนะคะนี่นะเพื่อนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปกินกันเลยนะคะตามมานะคะ